หว่างไทยกับมาเลเซียในฐานะผู้อำนวยความสะดวก ว่าขณะนี้ทุกอย่างเดินไปตามขั้นตอน ที่วางไว้ ส่วนที่มีการเรียกร้องจากคนในพื้นที่ ให้การพูดคุยเกิดขึ้นโดยเร็วนั้น ได้คุยมาโดยตลอดเพียงแต่ไม่มีการให้สัมภาษณ์ เหมือนการคุยเขาก่อน เอ่อ เป้าหมายของรัฐบาลก็คือต้องการสร้างความชัดเจน และความไว้วางใจ ในกระบวนการพูดคุยให้เกิดขึ้นก่อน โดยพลเอกอัศราเกิดผลประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก ในฐานะผู้ประสานงานและหัวหน้าทีมพูดคุย เป็นผู้มีหน้าที่ และมีการพูดคุยอย่าง ต่อเนื่องอยู่แล้ว เพื่อจะสร้างสันติสุขและสันติภาพให้เกิดขึ้นโดยเร็ว และ ผู้สื่อข่าวถามว่า จะมีการเปิดตัวทีมงานพูดคุยเมื่อไหร่
ค่ะ
ท่านอนุสิทธิ์บอกว่า ต้องถาม พลเอกอัศรา หากมีการเปิดโต๊ะเจรจาอย่างเป็นทางการ ความพร้อมทุกอย่าง ก็ต้องมาโดยขณะนี้ยังไม่สามารถบอกช่วงเวลาได้ คือฟังดูเหมือนกับว่ายัง ยังไม่นิ่งนะฮะ วันนี้เนี่ย มาเลเซียชัดเจนนะ พลเอกอัศราเกิดเอ้ยโทษดาโต อามาซัมซามินเป็นคนกลาง
ค่ะ
และท่านบอกว่า กำลังจะรวบรวมกลุ่มใหม่ๆให้มาคุย ในฐานะผู้เห็นต่าง นี่ท่านพูดไปเมื่อยี่สิบแปดกุมภาพันธ์นะ นายอนุสิทธิ์คุณากรเนี่ยเลขาธิการสมชเนี่ยพูดแบบเมื่อกี้เนี่ย เหมือนกับว่ายังไม่นิ่งของเรานะ ยังไม่นิ่ง
เหมือนกับฝั่งเราเนี่ยแหละที่ยังมีปัญหาอยู่
อ่าเหมือนกับว่ายัง
ค่ะ
ไหว้ครูอยู่นะ <laughs> ใช่ไหม ผมก็เลยไม่ทราบท่านผมไม่ได้ไม่ไม่อยู่นั้นนะก็เลยไม่ทราบว่า
ค่ะ
ท่านจะไปไหว้ครูถึงไหน ก็เลย ที่จริงนะ ท่านบอกว่า จะไม่มีการสัมภาษณ์เหมือนรัฐบาลที่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ ทีมพูดคุยของรัฐบาลไทย ที่จะไปคุยเป็นทางการ ทั้งในและนอกพื้นที่เนี่ยต้องมีตัวตนชัดเจน อย่างน้อยผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่ง ถ้าผมมีข้อเสนอแนะประการใด ก็สามารถที่จะนำเสนอได้ ถ้าท่านบอกว่า ต้องรอดูก่อน อย่างนี้ถือว่ายังไม่ เป็นรูปธรรมนะ คือถ้า ผมผมไม่ได้รู้จักส่วนตัวกับท่านนะ
ค่ะ
อยากจะฝากผ่านรายการนี้ว่า ในฐานะเลขาธิการสมชเนี่ย ทำหน้าที่ เป็นฝ่ายเลขานุการ ในคณะกรรมการอำนวยการแก้ปัญหาระดับชาตินะ ท่านต้องรีบ ให้เร็วกว่านี้หน่อยเพราะว่าท่านนายกประยุทธ์ท่านก็มีเรื่องอื่นเยอะแยะอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยท่านก็ควรจะทำให้เต็มที่เลย เพราะว่ามันมัน เอ่อถ้าเราไม่ชัดเจนในเป้าหมายเนี่ย ทำให้ยากที่จะแก้ปัญหาต่อไป
ค่ะ
ครับ
พักหน่อยดีกว่านะคะช่วงนี้เราให้คุณผู้ชมไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ได้ครับ
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเราพี่น้องกันค่ะ ยังคงอยู่ที่ประเด็นการพูดคุยเพื่อสันติภาพในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ อยู่กับคุณนัชมุดินอูมาค่ะ ล่าสุดนะคะ มีความคืบหน้ามาฝากกันทางด้านการทหารของประเทศไทยบ้างดีกว่า โดยที่พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม ในฐานะของผู้บัญชาการทหารบกเนี่ยก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนค่ะ ว่าจะมีการถอนทหารที่มาจากทัพภาคที่หนึ่ง ภาคที่สอง แล้วก็ภาคที่สาม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในช่วงนี้นะคะ ว่าการถอนทหารทั้งสามภาคนั้นจะมีผลดี หรือว่ามีผลเสียอะไรในพื้นที่บ้างหรือเปล่านะคะ ถามคุณนัชมุดีนค่ะว่าจากการให้สัมภาษณ์ของผบทบ
ครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยมีผลดีหรือว่ามีผลเสียอะไรในพื้นที่บ้างคะ
ที่จริงเรื่องนี้นะฮะ สมัยผมเป็นสสอยู่เมื่อปีห้าสองเนี่ย หลายปีเลยนะ
ค่ะ
สี่ปีแล้วมั้งสี่ปีห้าปีแล้ว ตอนนั้นเรากำลังทำพรบสบตอยู่ แล้วก็ได้นำคณะไปพบกับผบทบตอนนั้น คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ไปบอกท่านว่าการที่ท่านเอาทหารจากกองทัพภาคหนึ่งภาคสองภาคสาม และ
ค่ะ
หน่วยบัญชาการรบพิเศษอีกนะ
อืม
สี่ภาคนะ อยู่ลพบุรี ไปอยู่เต็มพื้นที่ พอครบหกเดือนก็เปลี่ยน หรือว่าหนึ่งปีก็เปลี่ยน อย่าว่าท่านแต่อย่าว่าแต่ทหารจะไป อะไรนะ ถึงหัวใจประชาชน
ค่ะ
ชื่อหมู่บ้านทั้งจำไม่ได้แล้ว
มันชั่วครั้งชั่วคราวค่ะค่ะ
อ่าก็ไปอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว ท่านอนุพงศ์ก็บอกว่าจะพยายาม ถอนทหารออกไป เพราะว่าสมัย ท่านทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย มีการตั้ง กองพลพัฒนา และพิทักษ์ทรัพยากร เมื่อปีสองห้าสี่เจ็ดนะ ตอนนี้กองพลนี้ก็แปรสภาพเป็นกองพลทหารราบที่สิบห้า
ค่ะ
ชื่อดีมากนะกองพลพัฒนาและพิทักษ์ทรัพยากร เพื่อจะไปพิทักษ์ประชาชนในตามแนวชายแดน ในสามจังหวัด คุณเมื่อคนทราบไหม หนึ่งกองพล มีสามกรม
ค่ะ
สามกรมทหาร เหมือนที่ราบสิบเอ็ดก็เป็นหนึ่งกรม ที่ราบหนึ่งที่วิภาวดีก็หนึ่งกรม
ค่ะ
ใช่ไหม สามจังหวัดอ่ะ มีสามกรม นราธิวาส หนึ่งห้าหนึ่ง ปัตตานีกรมหนึ่งห้าสอง ยะลาหนึ่งกรมหนึ่งห้าสาม ในแต่ละกรมอ่ะมีอีกสามกองพัน
โอ้โห ค่ะ
นึกออกไหม
ค่ะ
รวมความแล้วเนี่ย หนึ่งกองพลทหารราบเนี่ยจะมีทั้งหมดเก้ากองพัน ทีนี้เก้ากองพันเนี่ยกองพันหนึ่งเนี่ยอย่างน้อย ต้องมีกำลังทหาร ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน คน
โห
ต่อหนึ่งกองพันนะ รวมความแล้วเนี่ยหนึ่งกองพลทหารราบเนี่ย จะมีกำลังพล
เก้าพันกว่าประมาณนั้นค่ะ
หนึ่งหมื่นคน ประมาณหนึ่งหมื่นคน
ค่ะ
เมื่อมีการตั้งกองพลนี้ เมื่อปีสองห้าสี่เจ็ด สี่แปดไล่ๆมานะ และ เมื่อปีสองห้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งเนี่ย ก็มีการสร้างอาคาร มีการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว เราก็เลยบอกว่า เมื่อ มีสมบูรณ์แล้วอย่างนี้ ก็หมดความจำเป็น ที่ทหารทัพภาคหนึ่ง สอง สามเนี่ย ที่จะอยู่ต่อไป แต่นับจากวันนั้น ถึงปีห้าแปด
ค่ะ
ก็ยังอยู่ ผมนี่นะโทษทีนะผมไม่ได้รังเกียจทหารจากทัพหนึ่ง สอง สามนะ ถ้าท่านอยู่ห้าปีโอเค และบางท่านนะ อยู่เพราะอยู่เพราะถูกสั่งให้มา
อืม
ไม่ได้อยู่ด้วยใจ เราก็เลยบอกว่า มันได้เวลาแล้ว ที่จะเอาทหารในพื้นที่ จากสงขลาก็ได้ ถ้าไม่ไว้ใจคนในพื้นที่เอาสงขลาพัทลุงก็ยังดี
ค่ะ
ใช่ไหม สิ่งนี้ พี่น้องประชาชนเรียกร้องมานาน นานมาก เพราะว่าบางคนนะฮะ ผมอยู่บ้านนอกนะฮะ บางทีเนี่ยไปงานแต่งงานชาวบ้าน ก็เจอตรวจ
อืม
กลับมาอีกทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะตรวจอีก
ค่ะ
คนที่เดินทางทุกวันทุกวันเนี่ยถูกตรวจเช้าตรวจเย็นตรวจเช้าตรวจเย็น วันหนึ่งสี่ห้ารอบเนี่ย ความรู้สึกที่เกลียดชังมีไหมมีครับ
ค่ะ
คือทหารไปอยู่เนี่ยเพื่อจะไปปกป้องคนดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คนที่ผ่านด่านคือคนดี
คนไม่ดีเขาไม่ผ่านด่านกัน
ไม่ผ่านด่านอยู่แล้ว
<chuckles> ค่ะ
ใช่ไหมเมื่อเราตรวจแบบไม่เข้าใจเนี่ย ทำให้มีปัญหากับประชาชน นราธิวาสบ้านผมเนี่ย มีสิบสามอำเภอ อำเภอแว้ง อำเภอสุขิรินเนี่ย เป็นกรมฐานพรานหนึ่งหนึ่ง ไปอยู่ฮะ กรมฐานพรานหนึ่งหนึ่งมาจากไหนฮะ ปราจีนบุรีครับ
อืม
ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าท่านนะ แต่ท่านจะไปรู้จักคนแบบคนพื้นที่เนี่ยเป็นไปไม่ได้หรอก เพราะหนึ่งปีท่านก็กลับ บ้านเอาหน่วยอื่นไปอยู่ต่อ
ค่ะ
ถ้าทหารที่อยู่ประจำเนี่ย เขาจะลึกซึ้ง บางทีก็มี ลุงป้าน้าอาอยู่แถวนั้นนะ
ค่ะ
ก็รู้จักกัน ทีนี้การที่ท่านผบ.ทบ.ให้ข่าวแบบนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผลดี ต่อการแก้ปัญหา ต่อกระบวนการสันติภาพที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และก็ก่อนหน้าที่ท่านจะลงพื้นที่เมื่อยี่สิบแปดนะฮะ คือท่านสัมภาษณ์วันที่ยี่สิบแปดนะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิดนะ เออยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ย มีการประชุมคณะกรรมการ ขับเคลื่อน แก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่มี พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเป็นประธาน ท่านประวิตรบอกว่า วันนี้นี่ สถานการณ์ดีขึ้น ไม่อยากพูดเป็นเปอร์เซ็นต์ ชีวิตคนเจ็บสูญเสียดีขึ้นเป็นลำดับ เมื่อท่านพูดแบบนี้ แสดงว่า ท่านก็มีความเชื่อมั่นระดับหนึ่งว่าสถานการณ์ภาพรวมดีขึ้น ทีนี้การที่ผบ.ทบ.ท่านอุดมเดชพูดแบบนั้น และท่านบอกว่า เริ่มหนึ่งเมษายนเนี่ย จะมีการ ขยับ
ค่ะ
ทหารภาคหนึ่งที่อยู่นราธิวาส ภาคสองที่อยู่ปัตตานี ภาคสามที่อยู่ ยะลา ขยับออกไป ก็เป็นดี ดีมาก และก็เอาทหารภาคสี่ไปแทนที่ วันนี้ที่มันแปลกใจก็คือว่า ทหารทัพภาคสี่เนี่ยไปดูแลสตูล ไปอยู่ชุมพร
ค่ะ
ไปอยู่ระนอง
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วทำไมไม่เอาพวกนั้นไปอยู่ตรงนั้นน่ะ
นั่นสิคะทั้งๆที่เป็นคนพื้นที่แท้ๆ
คนพื้นที่และระนองไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
ค่ะ
ใช่ไหม ที่ไอ้ชุมพรปัญหาไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหม ท่านเอาทหารนี่แหละกรมฐานราบที่ห้านั่นแหละของพลห้าเนี่ยไปอยู่ แทนที่ฐานเหล่านั้น ก็ดี แถมจะมีการ วันนี้เรามี ทหารพรานทั้งหมด ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เก้ากรมนะ
อืม
กรมทหารพรานเนี่ย มีทั้งหมดเก้ากรม ที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
กรมกองพันทหารราบเนี่ยเก้ากองพัน และมีรบพิเศษอีก ซึ่งก็ถือมากแล้ว ที่การที่ท่านจะขยับออกนี่ก็ก็สมควร และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายของของท่านอุดมเดชบอกว่าจะ ให้ประชาชน จัดตั้งกองกำลังประจำถิ่นขึ้นมา
อืม
ช่วยเหลือเจ้าพนักงานทหารตำรวจในการดูแลพื้นที่ นี่ก็เป็นการดี ผมนี่เคยถูกต่อว่าจาก นายทหารใหญ่คนหนึ่งเขาบอกว่าเอ๊ะทำไม เวลาทหารเสียชีวิต ชาวบ้านไม่สนใจเลย
อืม ค่ะน่าสนใจประเด็นนี้
อส หนึ่งคนถูกยิง ตำรวจ แค่ในสิบถูกยิงคนไปเป็นร้อยเป็นพัน ร้อยเอก จากพิษณุโลกถูกระเบิด ร้อยโทจากลพบุรีถูกยิง คนไม่ไปร่วมงานเลย ท่านถามคำถามนี้ อ้าวผมบอกว่า พอท่านไปอยู่พิษณุโลกอ่ะ ท่านคนปราจีนบุรีท่านอยู่เมืองกาญ รองร้อยโทคนนั้นเป็นคนปัตตานีสิ
อืม
คนก็จะมาเยี่ยมเป็นร้อยเป็นพันเหมือนกัน
ค่ะ
ดีๆเป็นหมื่นเพราะท่านยศสูงสูงกว่าพวกนั้น นี่ความรู้สึกนะ ก็เลยท่านบอกโอ้ใช่เข้าใจเลย ถ้าเราเอา ถ้าอสหรือว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยเสียชีวิต ให้ลูกเมียเขา มาทำหน้าที่แทน เราก็จะได้ใจกับครอบครัวเขา และ คนในพื้นที่ตรงนั้น ก็จะมีให้ใจช่วย ว่าเอ๊ะตายเพราะอะไร
ค่ะ
เขาผิดตรงไหน แต่ถ้าคนมาจากที่อื่นฮะ ตายก็เอาศพขึ้นเครื่องบินสี่ร้อยสามสิบกลับไป
กลับไป
ก็ทำพิธีเคารพศพก็จบไป
ค่ะ
ทีนี้ความผูกพันต่อพื้นที่เนี่ยไม่มีเลย เพราะท่านคนที่อื่น ผมก็เลยมองว่า ถูกต้องแล้ว ที่ท่านผบ.ทบ.ท่านพูดอย่างนี้และขอให้ปฏิบัติจริงตามนั้น ก็จะดี และข่าวนี้ เชื่อไหม พอฝั่งมาเลเซียทราบข่าวเขาก็ยินดีด้วยนะ
อืมค่ะ
เขาบอกว่าเป็นมิติใหม่ ที่ ผู้นำเหล่าทัพของเราเนี่ยมีความเข้าใจในพื้นที่ และก็ปีนี้